ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้ว แด่ระบบ AI ครับ ของกระทรวงการคลัง ที่คัดกรองเป็นอย่างดีเลย คนประกอบอาชีพจริงๆ คนประกอบอาชีพจริงๆกลับไม่ได้ ช่วยเหลือรับเงินเยียวยา แต่คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ นอนแหกอยู่บ้านวันอ่ะกลับได้ คือผมไม่เข้าใจว่าระบบของท่านมันดีตรงไหน ท่านเคยลงมาดูบ้างไหมครับว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ท่านเคยลงมาดูบ้างไหมท่านมีอำนาจทำอะไรก็ได้ลองลงมาสิครับลองมาดูว่าประชาชนเขาเดือดร้อนยังไง ผมไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นอะไรถ้าอาชีพคนประกอบอาชีพคนอื่นๆได้กันจริงๆได้กันครบ แต่ที่ผม มาทำตรงนี้มันรู้สึกน้อยใจว่า ทำไมวะกูทำมาหากินเนี่ยมือไม้หนามาแล้วแต่กลับไม่ได้ ไอคนที่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรนอนแหกวันๆหรือทำอาชีพผิดกฎหมายเนี่ย หรือไอพวกสมัครเล่นๆน่ะกลับได้ คนเดือดร้อนจริงๆกลับไม่ได้ ลงมาดูบ้างสิครับว่าระบบของท่านมันผิดพลาดท่านได้แต่นั่งวิชาการหลักการว่าระบบของท่านดีลองลงมาดูครับมันดีจริงอย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าคนที่ได้รับ SMS ตัดสิทธิ์ว่าไม่ได้ให้รอยื่นอุทธรณ์ แต่ต้องจ่ายชุดแรกให้ครบก่อน ความเดือดร้อนมันรอกันได้เหรอครับ มันรอได้ครับความเดือดร้อน แล้วเมื่อไหร่ครับจะแจกชุดแรกจบ วันๆจะเอาอะไรแดกครับ คนที่เขาเดือดร้อนนะจะเอาอะไรแดกท่านมีท่านก็พูดได้ดิ ไอคนมีตื่นเช้ามาเนี่ย วันนี้จะกินอะไรดีไอคนจนไอคนไม่มีวันนี้จะเอาอะไรแดก คิดมั่งดิครับอยากจะช่วยอ่ะช่วยให้มันถูกคนช่วยให้มันถูกกลุ่ม ระบบ AI ของท่านใครกรอกเป็นคือได้ แต่ใครกรอกความจริงเข้าไปอ่ะตัดสิทธิ์ไม่ได้ ผมเอาความจริงมาพูด อยากให้ท่านลงมาตรวจสอบ ว่าระบบของท่านไม่ได้ดีจริงอย่างที่ท่านพูดเลย ประชาชนเดือดร้อนกันไปหมด คนค้าขายตลาดปิด โดนตัดสิทธิ์บอกว่ากิจการท่านสามารถไปต่อไปต่อยังไงวะตลาดปิด บางคนไม่ได้เป็นเกษตรกร ยัดเยียดข้อกล่าวหาเขาเป็นเกษตรกร ความยุติธรรมมันมีบ้างไหมเนี่ยตอนเนี้ย แย่ไปหมดแล้วเนาะประเทศไทยเนี่ย แม่งนี่ มันอยู่เนี่ยมันอยู่ในนี้เนี่ยมันอยู่ในนี้เนี่ยมันรู้สึกแบบท้อนะเหนื่อยนะ อยากเป็นคนดีนะ ของสังคมเนี่ย แต่มันเหมือนแบบโดนเอารัดเอาเปรียบอะ ผมฝากด้วยนะท่านผู้ที่มีอำนาจอ่ะช่วยลงมาดูหน่อยลงมาตรวจสอบหน่อยส่งคนของท่านมาก็ได้สสในพื้นที่อ่ะไปไหนกันหมด แล้วตรงนี้เลยผมฝากวินวอยไปถึงพรรคเพื่อไทย ลงมาหน่อยนะครับ ลงมาช่วยประชาชน ทุกคนที่เดือดร้อน พวกผมบอกเลยประชาชนทุกคนน่ะ พรรคเพื่อไทยอยู่ในใจ ลงมาช่วยเราหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงไอ้พวกที่แบบว่า มีอันจะกิน ไอ้พวกสมัครเล่นๆน่ะ หรือไอ้พวกที่ไม่มีสิทธิ์จะได้รับอ่ะแต่มึงเก่งในด้านกรอกข้อมูลรู้วิธีในการกรอก กูอยากจะฝากบอกกับพวกมึงว่าพวกมึงเคยทำความดีบ้างไหมในชีวิตของพวกมึงอ่ะ มึงมาแย่งพื้นที่คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆทำมาค้าขายกันจริงๆอ่ะ มึงรู้ไหมอะไรน่ากลัวกว่าโควิด ก็ความเห็นแก่ตัวของพวกมึงอ่ะ กูฝากให้มึงไปคิดกันด้วยนะ กูเชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่กูคนเดียวหรอกที่เดือดร้อน และอึดอัด เจ็บปวดนะ ไม่ใช่กูคนเดียวหรอก แต่อะไรหลายๆอย่าง ที่เขาจะต้องนิ่งต้องอะไรไว้ ยังไงก็ฝากไปถึงผู้มีอำนาจด้วยนะครับถ้าคลิปผม มันไปถึงท่านช่วยเอาคำพูดผมไปพิจารณาด้วยนะครับ ไม่ต้องมาช่วยเหลืออะไรผมก็ได้แต่ผมขออยากเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนที่เขาประกอบอาชีพจริงๆแต่เขาไม่ได้รับอ่ะแล้วมาโดนยัดเยียดจากระบบ AI ของท่านน่ะว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ อย่าเก่งแต่วิชาการและหลักการครับภาคปฏิบัติ ช่วยเหลือให้ถูกคนครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ